แจ้งครูครับ
เขาแสดง
ฮะ
ตอนนี้นักเรียนเราก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวจะได้ชมการแสดงในชุด สาวซ่า Play Girl นะครับ รับชมได้เลยนะครับ
หนึ่งสอง
นักเรียนทุกท่านนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ มาแล้วให้นั่งลงเลยนะครับ ให้ยืนให้นั่งลงนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ นั่งลงเลยครับให้เรียบร้อยนะครับ นั่งลงลูก นั่งลงเรียบร้อยนะครับ
นักได้ชวนเธอนั้นไปเดินสยามชีวิตสนุกสนานก็อยากเข้าสู่สุนทรสถานในความบันเทิงเริงกันสุดวิ่งที่คู่กับฉันและสองตัวเองอายไม่เอาแต่อย่าชายแต่ทำกับพี่ชายมันคลายน้ำตายออกกำลังกายชอบออกแต่ติดถึงเป็นเป็นขบวนกายาจะเข้ากับเพลงไม่รู้กี่โมงกี่ยามแต่อยากขนาดเต็มที่มันเทเธอจะกลับไปรับไปส่งสัญญากับแม่จะไว้จะไปส่ง
แต่ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงแต่ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรก็จังหวะดีดีหนึ่งสองสาม ถึงที่เฮ เฮ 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 ถึงจะเราสนุกอย่างไร ก็ยังรักใครใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคี แค่ชอบดนตรีเท่านั้นเอง แต่ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรก็จังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่มาถึงที่เฮ เฮ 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 เฮ
นักเรียนตบมือหน่อยนะครับ ก็เป็นการแสดงของลูกหลานของท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ